โอเคค่ะ ก็สวัสดีทุกคนกันอีกเช่นเคยนะคะ คลิปนี้เนี่ยเราก็มาเจอกันอีกแล้วทุกคนกับกิจกรรมที่มันอัปเดตเข้ามาในวันนี้นะคะ เป็นสกินของ Yorn ค่ะ สมบัติเทพเจ้ามังกรนั่นเอง สกินนี้นะคะเป็นระดับ Miracle ค่ะทุกคน แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปลุ้นกิจกรรมนี้กันนะคะเอนจอยขอแวะไปดูกิจกรรมอื่นก่อนนะ นี่ค่ะทุกคนกิจกรรมนี้นะคะ ร้านค้าพเนจรกิจกรรมนี้ที่เอนจอยไม่ได้เข้ามาเล่น เนื่องจากว่ามีครบทุกสกินแล้วนะคะ อันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยค่ะทุกคนเราจะข้ามกิจกรรมนี้ไปกันนั่นเอง นี่ค่ะทุกคนและกิจกรรมนี้เนี่ยเข้ามาตั้งแต่วันที่ 20 นะคะวงแหวนเวทจอมป่วนนะคะ กดเข้ามาดูกันก่อน โอเคนะคะ ทุกคนสำหรับกิจกรรมนี้เนี่ย Enjoy ก็มีเกือบครบทุกสกินแล้วนะคะขาดแค่สกินเดียวเป็นของเอลสุตัวนี้ค่ะ กดเข้ามาดูกันก่อน
You better stay out of my sights.
นี่ค่ะทุกคนสกินนี้นะคะเป็นสกินระดับ True ก็น่าจะเป็นสกินของ True นั่นแหละนะคะ ได้รับในวงแหวนเวทอัญเชิญเท่านั้นนะคะ คือต้องบอกว่าสกินของเอลสุนะทุกคน Enjoy ก็มีเกือบครบแล้วนะคะ จริงๆเลยนะ ขาดแค่อีกหนึ่งสกินสกินนี้เป็นของ Heroic ทุกคน
For the tribe.
ก็สามารถใช้คูปองซื้อได้นั่นเอง ที่เหลือเนี่ยมีครบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวเราก็ไปที่ร้านค้ากันก่อนทุกคน นี่ค่ะทุกคนมาซื้อแพ็คคัมภีร์จอมป่วนนะคะ ลดราคาอยู่ที่ 25 คูปองก็กดซื้อไปเลย หลังจากที่เราซื้อมาเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ทุกคนและก่อนที่เราจะเข้าไปสุ่มเนี่ยยังไงก็ต้องเติมคูปองกันอยู่แล้วนะคะเอนจอยก็ขอแนะนำเพจนี้เลยค่ะ
Golden เติมเกมค่ะ เติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้นนะคะ เติมได้ตลอด 24 ชั่วโมง ก็จะมีราคาที่ถูกที่สุดและก็แบบจุกๆนะคะ ที่เขาอัปเดตราคามาใหม่ ง่ายๆค่ะทุกคน เพียงแอดไลน์ไปที่ @golden เติมเกมนะคะ อย่าลืมมีแอดนำหน้าด้วยนะ เดี๋ยวจะหากันไม่เจอ และเขาก็ยังมีบริการเติมเกมอื่นๆ อีกมากมายค่ะ หากใครที่สนใจ Enjoy ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วค่ะทุกคน
โอเคนะคะ หลังจากที่เราเติมคูปองไปเป็นที่เรียบร้อยเนี่ย รอบนี้ Enjoy จัดไปที่ 2,500 คูปองนะคะ กะว่าจะมาเล่นกิจกรรมนี้แล้วก็สุ่มสกินของ Yorn นะคะ 2,500 ไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่านะ โอเคกดไปเลยนะคะ สุ่ม 5 ครั้งแรกทุกคน เราก็มาลุ้นกัน ว่าจะออกง่ายหรือเปล่านะ เฮ้ย ได้สกินเฉยเลยนะคะ แต่ว่าเราก็มีไปแล้วนั่นเอง คือเปิดไปรอบแรกได้ชิ้นเดียวทุกคน แต่ว่าสกินของเอลสูตัวนี้เนี่ยใช้แค่ 8 ชิ้นส่วนเท่านั้นนะคะ โอเค รอบนี้เนี่ยก็จะเป็นการกดที่ใช้คูปองแล้วนะคะ เสียทีละ 50 คูปองทุกคน จัดมา 50 คูปองนะคะ กับ 7 ชิ้นที่ยังขาดอยู่ โอเค รอบนี้มา 2 ชิ้น ไปกันต่อนะคะทุกคน 8 ชิ้นเท่านั้นนะคะกับสกินของเอลสุ เฮ้ย rune อย่างเดียวเลยเหรอ มันจะเกลือไปแล้วนะคะจังหวะนี้ไม่ได้รอบนี้มาเป็นสี่เหลี่ยมค่ะทุกคน ก็จัดมาเฮ้ยเดี๋ยวนะ สกินออกแล้ว2ตัวนะคะคือมันจะออกง่ายขนาดนั้นเลยเหรอซึ่งไอ้จอยเนี่ยมีครบไปทุกตัวแล้วไง ตอนนี้มาแล้ว5ชิ้นทุกคนขาดแค่อีก3ชิ้นเท่านั้นนะ จัดมาครับผม ออกเลยได้ป่ะ3ชิ้นเนี่ย มาหรือเปล่า ไม่ออกอีกต่างหาก โอเคงั้นเราก็จะกดไปรัวๆนะคะ3ชิ้นนี่คือมันจะออกยากไปไหน รอบนี้แหละมา ไม่สักชิ้นเลยทุกคนเมื่อกี้นะคะที่มันออก2สกินทุกคน2สกินที่อยู่หน้าจอนี่แหละนะคะซึ่งเราก็มีไปแล้วขอกดมาที่1ครั้งแล้วกันมาเผื่อมันจะออกดีกว่า5ครั้งนะคะ นี่ไงออกจริงด้วยทุกคน อีก2ชิ้นมา กด1ครั้งดีกว่านะ นั่นแหละสวยออกง่ายกว่า5ชิ้นอีก ชิ้นสุดท้ายจงออกมา อุ๊ยอีก1ชิ้นสุดท้ายเท่านั้นนะคะ อุ๊ยไม่ออกสักทีวะ ชิ้นเดียวเอง เฮ้ย มันชิ้นละ10คูปองนะทุกคน1ครั้งก็10คูปอง เดี๋ยวนะเมื่อไหร่จะออกครับเนี่ย มาสักทีนะคะโอ้โหเหลืออยู่ 2,170 คูปองสำหรับสกินเอลสูตัวนี้เนี่ย Enjoy ใช้ไป330 คูปองเลยนะไม่รู้ว่าคุ้มหรือเปล่านะคะโอเคเราไปแลกรางวัลกันดีกว่าสกินของเอลสูตัวนี้จัดมา
The spirits of my ancestors guide me.
คือ Enjoy ไม่แน่ใจว่าสกินนี้เนี่ยมันรับยังไงนะคะรับได้แบบไหนนั่นเอง น่าจะเกี่ยวกับ True สักอย่างนี่แหละนะโอเคเราได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะและเราก็มาจัดกันต่อนะคะกับกิจกรรมของ Yorn นั่นเองคือเข้ามาเนี่ยมันก็จะให้เราเลือก1รางวัลนะคะที่เราต้องการนั่นเองซึ่งรางวัลเนี่ยมันมีน้อยมากๆนะคะเพราะว่าไอ้จอยเนี่ยก็มีสกินเกือบครบทุกตัวแล้วนั่นเองงั้นก็ขอเลือกเป็นฮีโร่ละกันนะคะตัวนี้ซึ่งต้องบอกก่อนนะคะว่าสกินของ Yorn ตัวนี้ Enjoy ยังไม่มีนะคะเป็นสกินระดับ Miracle และงบของเราตอนนี้ก็เหลืออยู่ที่ 2,170 คูปองไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่านะคะไม่พอก็ค่อยเติมเพิ่มละกันนะคะกดไปเลย5คูปองแรก มันน่าจะเป็นการการันตีอยู่แล้วนะคะทุกคน เพราะว่ามันก็ต้องเปิดให้ครบทุกช่องอะนะถ้าเราต้องการสกินของ Yorn ส่วนสกินที่เล่นครบ6ครั้งเนี่ย Enjoy บอกได้เลยว่ามีครบแล้วนะคะ โอเค เราก็จะหมุนไปเรื่อยๆนะจนกว่าจะได้สกินของ Yorn นั่นเอง โอเคทุกคนและครั้งสุดท้ายเนี่ยเปิดในราคา 499 คูปองนะคะก็กดไปเลย นี่ไงก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยนะคะคูปองก็ยังเหลืออยู่นะทุกคนเหลืออยู่664คูปองเลย Enjoy เนี่ยคำนวณไว้เป็นที่เรียบร้อยนะคะเราเสียไปทั้งหมด 1,506 คูปองค่ะสำหรับสกินของ Yorn ตัวนี้นะแล้วก็มารับรางวัลตรงนี้ด้วยนะคะทุกคน นี่เรียบร้อยหมดยังไม่หมดใช่ไหมเอาให้หมดค่ะเปิดไป เรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเราไปรับรางวัลกันดีกว่านะสำหรับรางวัลที่เราได้นะคะทุกคนก็เปิดไปก่อนตัวนี้เป็นฮีโร่ เรียบร้อยนะคะทุกคน จะบอกว่าฮีโร่ตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายที่ Enjoy ขาดนะและตอนนี้ Enjoy ก็มีฮีโร่ครบทุกตัวแล้วนะคะ และสำหรับสกินของ Yorn นะคะทุกคนกดรับไปเลยจ้า
The world is but a dream.
ก็สำหรับสกินตัวนี้เนี่ยมันก็ไม่ใช่สกินใหม่นะคะมันเป็นสกินเก่ามากๆแล้วทุกคนนะคะ Enjoy ก็เพิ่งมีนี่แหละโอเคได้กรอบโปรไฟล์มาด้วยนะ โอเคทุกคนตอนนี้เนี่ยเราเข้ามาดูสกินของ Yorn ก่อนนะคะที่ Enjoy มีตอนนี้คือก็ต้องบอกก่อนนะคะว่ามีครบทุกสกินไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะอันนี้เป็นสกินของ Yorn ร่างต้นเลยนะทุกคนแล้วก็ มีตัวนี้
My bow shall bring justice.
นะคะ เป็นสกินระดับ heroic นั่นเอง
The night is long indeed.
แล้วก็ตัวนี้เป็น ultimate นะคะ ต่อไปก็
My bow shall bring justice.
เป็น epic
My bow shall bring justice.
limited สีส้มก็มีแล้วนะคะ นี่และตัว นี้
May my arrows
ที่เราเพิ่งได้มาเมื่อกี้เลย
always strike true.
นี่ค่ะทุกคนเป็นสกินระดับ Miracle เลยนะ ราคาไม่แพงนะคะ รู้สึกว่ามันจะถูกนะ อาจจะเป็นเพราะว่าสกินเก่าแล้วแหละทุกคนก็สวมใส่ไปเลยนะคะ แน่นอนค่ะทุกคนและก่อนที่เราจะจบคลิปกันไปเนี่ย Enjoy ขอเข้าไปดูเอฟเฟกต์สกิลแล้วก็เอฟเฟกต์สกินของ Yorn ตัวนี้กันก่อนเลย โอเคนะคะทุกคนสำหรับสกินของ Yorn นะคะ มาดูสกิลแรกกันก่อนเลยนะ ความเสียหายนะคะนี่ ก็จะเป็นแบบ มังกรอ่ะอุ้ยแต่ว่ายิงธรรมดานี่คือแบบ พุ่งแรงมากนะทุกคนดูดิ เอฟเฟกต์สกิลแรงมากนะคะ ประมาณนี้นี่ไง สวยอยู่นะทุกคนระดับ Miracle เลยด้วยสำหรับสกิลที่ 2นะคะทุกคน
It's about the grouping.
นี่ไง ดูดีๆ ทุกคนมันเป็นหัวมังกรหรือเปล่า Enjoy ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ก็ประมาณนี้เลยนะคะสำหรับ ulti ก็มาดูก่อน ก็จะออกเป็นทองๆอย่างนี้นะคะ เฮ้ย มันมีตัวอะไรเหมือนแบบ อยู่ใต้ในนั้นด้วยทุกคน ดูดีๆดิ เหมือนมีมังกรอยู่ในน้ำนะคะ ประมาณนี้นะ เรามาดูท่าวาร์ปกันดีกว่าทุกคน ท่าวาร์ปก็อลังการอยู่เหมือนกันนะคะ นี่ไง แต่จอยรู้สึกว่าสกิน Miracle ของ Yorn ตัวนี้เนี่ยไม่แพงมากเท่าไหร่นะคะ เพราะว่ามันคงเป็นสกินเก่าแล้วแหละ ใครที่อยากลองสุ่มลองลุ้นดูเนี่ย หมดไปเท่าไหร่ก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ เอนจอยก็หมดไป 1,500 ค่ะทุกคน ประมาณนี้ทุกคนสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะ หากชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้เอนจอยด้วยนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายค่ะ